สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกับช่อง Channel YouTube นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะ สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เป็นรุ่น Ford Ranger ค่ะ Wildtrak นะคะ ขับ สอง ค่ะ ตัวนี้ค่ะเอ่อมาในราคานะคะหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าเอ่อสุดหล่อคันนี้เป็นสีส้มนะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะสุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาค่ะ มี roller shutter ด้วยนะคะ ใหม่ล่าสุดจริงๆ สวยเต็ม สิบ ไม่หักเลยค่ะ ราคานะคะเบ็ดเสร็จแล้วค่ะจะอยู่ที่หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมกันนะคะ ว่าวันนี้ค่ะสุดหล่อจัดเต็มจัดหนักแค่ไหนนะคะ ไม่ให้เสียเวลามาชมเลยค่ะ เริ่มจากที่บนฝากระโปรงนะคะ ด้านบนฝากระโปรงเป็นสกู๊ปค่ะทรงเตี้ยมาในสี two-tone ค่ะ สีส้มนะคะ เหมือนตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ถัดลงมาค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นกระจังหน้าโมเดลใหม่เลยล่าสุดนะคะ ตัวกรอบข้างนอกนะคะ จะเป็นสีดำเงา ตัดด้วยสีอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger ค่ะ ตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger สีขาว พร้อมกับมามัสแตงแบบนี้เลย สวยหล่อและเท่มากๆเลยค่ะ ลงตัวมากๆเลย ถัดมาค่ะ เป็นครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้น รวมถึงตัวนี้นะคะทำเต็มระบบเลย เป็นไฟหน้ามัสแตงแบบนี้ค่ะ มีวงแหวนนะคะ แล้วก็มีสามขีด แล้วก็มีตัว daytime แบบนี้ด้วย สวยมากๆเลย ถัดมาค่ะ เป็นกันชนหน้านะคะ อันนี้พระเอกเลย กันชนหน้า Hamer ค่ะ กันชนเหล็กนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงแบบนี้เลยสีแดงค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหรี่ด้วยนะคะ แบบนี้ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะ มีกันแทงนะคะ ด้านล่างที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ มาในชุดกันชนหน้า Hamer แบบนี้เลยค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ อันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันเลยค่ะ หล่อทั้งคันเลยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อแท้นะคะจากทาง Ford นะคะ สังเกตได้ว่าตรงหมุดนะคะจะมี คำว่า Ford ด้วยนะคะ เป็นหมุดเอ่อเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ เป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุด ถัดมาเป็นล้อค่ะ ล้อตัวนี้นะคะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กเป็นแม็กเลนโซค่ะ จับคู่มากับยาง บี เอฟ นะคะ ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแม็กอะไรและจับคู่กับยางอะไรค่ะ และนี่เลยที่เก่งบอกว่า ตัวนี้เป็นตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นจุดต่างๆที่ตัดกับสีรถเดิมแล้วค่ะ โมเดลปี สองพันยี่สิบ จะทุกจุดที่ตัดกับสีรถจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือทุกจุดที่ตัดกับสีรถนะคะ เช่นครอบแก้มนะคะ ตัวครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับจะมาในสีดำเงานะคะแต่ที่เก่งเพิ่มเติมให้ค่ะ ก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ที่มาในสีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดี ในส่วนของด้านบนเป็นราวหลังคาค่ะ ที่มาในสีดำด้าน รวมถึงกันสาดเข้ารูปสี่ชิ้น แท้ตรงรุ่นแบบนี้เลย ความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการความเข้มเท่าไหร่ ในส่วนของคันนี้เก่งติดเป็นบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ ค่ะ ถัดมาค่ะตัวนี้นะคะเป็นมุมไกลนะคะ ให้ดูภาพรวมของตัวรถ จะเห็นเลยว่าเป็นสติกเกอร์นะคะ ลายกราฟิกแบบนี้เลย ลูกค้า request ได้นะคะ ว่าต้องการเป็นลายแบบไหน แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันแอบมาในสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งในจุดจุดอื่นนะคะ ในส่วนของด้านท้ายรถค่ะ sport bar ก็นี่เลยปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สังเกตไม่ยากเลย sport bar ตัวนี้นะคะ ก็จะตัดด้วยสีส้มแบบนี้นะคะ สีดำเงาตัดด้วยสีส้ม ด้านท้ายรถก็เป็นครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบนะคะ ในส่วนของมือจับที่เป็นสีดำเงาตัวนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่เก่งเพิ่มเติมจะเป็นตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีกล้องใช่ไหมคะ มีกล้องแอบฝังอยู่ใต้โลโก้แบบนี้เลย นะคะ มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็นี่ค่ะลูกค้า request มาเลยว่าต้องเป็นกันชนเหล็ก แบบนี้เท่านั้นนะคะ ดูแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทำไมถึงเป็น หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท เพราะนี่เลยค่ะ พระเอกของงานนี้ Roller Shutter ค่ะ เป็นแบบไฟฟ้าสามารถควบคุม control ได้จากรีโมทเลย นี่ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สวยงามสะดวกสบายหรูหรามากๆเลย คุ้มจริงๆเลยค่ะบอกเลยนะคะสำหรับตัวปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเก่งพาไปดูด้านในนะคะ ว่าด้านในตัวนี้นะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะ มาเลย นี่เลยค่ะ ภายในนะคะ ก็ยังคอนเซปต์เดิมนะคะ แผงประตูข้างค่ะเป็นหนังนะคะ สีดำตัดด้วยด้ายสีส้ม นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ก็ยังคงเป็นเบาะหนังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนนะคะเป็นลายใหม่นะคะ ก็คือเป็น หนังดำตัดด้วยด้ายส้ม รวมถึงแถบสีส้มที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็ยังคงปักนะคะ Wildtrak แบบนี้เหมือนเดิม ก็หรูหราทำความสะอาดง่ายนะคะ ในส่วนของตัวเบาะหนัง แล้วก็พวงมาลัยเช่นเคยค่ะ เป็นหุ้มหนังรวมถึงคอนโซลนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะมีข้อมูลการใช้งานของตัวรถ รวมถึง cruise control นะคะ ในส่วนของด้านซ้ายมือก็จะเป็นระบบควบคุมในส่วนของ multifunction ทางหน้าจอต่างๆค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ระบบความปลอดภัยก็คือมีแอร์แบ็กหกใบนะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะ Entertain นะคะ ก็หน้าจอขนาด แปด นิ้ว มาพร้อมระบบ Sync สาม เมนูภาษาไทยค่ะ แล้วก็มีระบบนำทางนะคะ โทรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ ครบมากๆเลย เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ สปีด scuff plate ตัวนี้ก็มีมาอยู่แล้วสวยแบบนี้เลยค่ะ ป้องกันรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ผ้ายางเช่นกันนะคะ ผ้ายางตัวนี้เป็นผ้ายางแท้นะคะ จาก Ford นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เก่งหวังว่าพี่ๆคงจะชอบนะคะ บอกเลยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย เก่งให้รูปหล่อคันนี้นะคะ สวยแบบเต็มสิบไม่หักเลยจริงๆค่ะ สนใจ Ford Ranger นะคะ หรือ Ford Everest รุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามทักทายเก่งมาได้นะคะ ทางช่อง Channel YouTube ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้นะคะ แล้วก็ทางเพจค่ะ โปรโมชั่น Ford ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังคงอยู่ในช่อง Channel YouTube อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงก็สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ต่างๆยังมีอยู่มากมายเลยค่ะ ก็ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเก่งขึ้นไว้ทางด้านล่างนะคะ วันนี้ขอนำเจ้าสุดหล่อไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะคะ วันนี้ขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ